สวัสดีครับ พบกับผมกับช่องรอยไถพัฒนาอีกแล้วนะครับผมจาก EP ที่แล้วเราได้ทำ Auto Routing ไปแล้วนะครับสำหรับ EP นี้นะครับยังอยู่ในส่วนของเซิร์ฟเวอร์อยู่นะครับผมนั่นก็คือการติดต่อ mongodb นะครับซึ่งง่ายมากๆเลยนะครับแต่ผมไม่ได้แนะนำการติดตั้ง Mongo นะก็คือ สามารถดูได้ทั่วไปเลยนะครับผมเคยทำคลิปติดตั้งอยู่เนาะ แต่จะมาเขียน Connect เลยนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับเดี๋ยวเบื้องต้นเช็คก่อนว่าเรามี Mongo หรือยัง ผมก็พิมพ์ใน command พิมพ์ผ่านไหนก็ได้นะครับ พิมพ์ว่า mongo mongo ขึ้นในลักษณะนี้คือเรามีตัว mongodb แล้วนะครับผม เห็นไหม มันจะมี path connecting อยู่เห็นไหมครับเนี่ย mongodb 1 2 port 27017 เห็นไหมฮะ ส่วน database อะไรก็ว่าไปนะครับ อันนี้ก็ แสดงให้เห็นเฉยๆนะครับว่าเรามี Mongo ในเครื่องแล้วนะครับ มาเดี๋ยวเรามาเขียน connect Mongo กัน เริ่มต้นนะครับ เดี๋ยวให้เรา create ไฟล์ขึ้นมาใหม่อยู่นอกสุดเลย อยู่นอกสุดเลยนะครับ new file ขึ้นมาใหม่นะครับ จุด env เอาไว้เก็บพวกค่า config ของโปรเจกต์เรา พวกเกี่ยวกับ environment ของโปรเจกต์เรานะครับผม เดี๋ยวผมขอกลับไปไฟล์เซิร์ฟเวอร์นิดนึงนะครับ นี่เราได้ import ตัวนี้มาตั้งแต่แรกเนี่ย แต่เรายังไม่ได้ใช้งานเลยนะ .env เนี่ยเห็นไหมครับ เดี๋ยวเรามา กลับมาที่ไฟล์ .env ของเรานะครับ .env นะครับ สร้างง่ายๆตรงนี้นะครับ ผมพิมพ์ว่า database ตัวใหญ่หมดเลยนะครับผม เท่ากับก็เหมือนประกาศตัวแปรมาเก็บค่านั่นแหละนะครับผม ผมก็ใส่ mongo db นะครับ ตามด้วย path ของเครื่องเรานี่แหละนะครับ ธรรมดา localhost port 27017 port default ของ Mongo นะครับผม ตามด้วยชื่อ database ของเราสำหรับ mongodb เนี่ยไม่จำเป็นต้องไปสร้าง database นะครับผม เรา พิมพ์ตรงนี้เลยนะครับ เดี๋ยวมันก็จะ create มาให้เราเองนะครับ ผมก็ใส่เป็น mern db_mern นะครับ single quote ปิด กด save หนึ่งครั้งนะครับ เท่านี้นะครับ ผมสร้างตัวแปรชื่อว่า database นะครับ ข้างในก็เก็บ string นะครับ เป็น mongodb นะครับ localhost port 27017 แล้วก็ตามด้วยชื่อ database ของเรานะครับ โอเค กลับไปที่ไฟล์ server.js นะครับผม ผมจะพิมพ์หลังแอปตรงนี้นะครับว่า connect db โอเค เดี๋ยวเรามา connect database กันนะครับ เดี๋ยวเรามา connect database กัน ก็ไม่ยากนะครับผมก็ใช้ตัวแปร mongoose จุด connect ตามด้วย ที่เราพิมพ์เมื่อกี้เนี่ยนะครับ วิธีเรียกใช้ ตัวแปร database ในไฟล์ env เนี่ยนะครับผม ให้เราพิมพ์ว่า process จุด Env จุดตามด้วยชื่อที่เราสร้างนะครับผมเราสร้างชื่อว่า database ครับผมอันนี้คือ argument ตัวแรกนะครับ กด save หนึ่งครั้ง comma ตามด้วย option นะครับ Mongo ก็จะมี option อยู่ ก็ที่เป็น default เลยนะครับ option เราเป็น object เนาะใส่ปีกกาออกมา แล้วผม enter ลงมานะครับนะฮะมาแล้ว connect แล้วนั่นเองผมก็ใส่ option use ที่เป็น default เลยนะครับ create index use create index นะครับ เท่ากับ true comma ลงมา use create index true นะครับผม use find and modify true ใส่ option ไป 3 ตัวก่อนนะครับผม เดี๋ยวเราทำไปเนี่ย มีอะไรเพิ่มเติมเนี่ย เดี๋ยวค่อยมาเพิ่มเติมต่อนะครับ ยังไม่จบนะครับ เราออกมาที่วงเล็บข้างนอกนะครับ แล้วก็จุด then ก่อน ให้มันแบบว่าทำคำสั่งด้านบนแล้ว แล้วก็มาทำตรงนี้ต่อนะ เราก็จะให้มันแสดง console log ออกมานะครับ ให้มันแสดง console log ว่า db connected db connected เห็นไหมฮะเรียบร้อย ให้ใส่ option use unifield topology ใส่เราลองเดี๋ยวผมขอลองใส่สักนิดนึงนะ มัน warning use unifield topology true แล้วแกจะหายใช่ไหมจ๊ะ use new URL parser ผมลองใส่ตามที่มัน warning มาอีก 2 ตัวนะครับ warning มันก็หายจริงๆนะ แต่มันทำอะไรเนี่ย2ตัว2 option นี้นะครับเดี๋ยวใส่ไปก่อนแล้วกันนะครับ ผมเพิ่มมาอีก 2 ตัวนะครับ use unifield นี่เนาะ topology ใส่เป็น true แล้วก็ use new URL parser นี่เนาะใส่เป็น true warning มันก็หายไปนะครับ warning หายไป โอเค เมื่อกี้เรา then นี้ console log ออกมาแล้ว มี then แล้วก็ต้องมี catch นะครับผม catch ก็คือถ้า error เนาะก็ให้แสดง log ว่า db connected error ตามด้วย error พิมพ์ตามผมทันไหมเอ่ยอ่ะมาผมอธิบายให้ฟังนะครับ Connect เนี่ย argument ตัวแรกนะครับผมก็คือตัว database นะครับที่เราไปสร้างไว้ใน ไฟล์ env ตรงนี้นะครับ เราสร้างตัวแปรว่า database นะครับ เก็บค่านี้ นะครับ แล้วกลับมาที่ไฟล์ server.js เราก็เรียกใช้เนาะวิธีเรียกใช้ก็ process.env นะครับ จุดตามด้วยชื่อตัวแปรที่เราสร้างนะครับ นี่คือ argument ตัวแรก argument ที่2นะครับก็คือ option ต่างๆของ Mongo นะครับ โดยปกติเนี่ยผมก็จะใส่แค่ 3 อันนี้นะครับ แต่มัน warning มาอีก 2 อัน มัน warning ในหน้าต่าง command นี่เนาะผมก็ใส่เพิ่มเข้ามา มันก็หายนะครับ ก็โอเคนะครับ ต่อไปนะครับ เมื่อทำสำงานสำเร็จนะครับ ก็ให้แสดงคำว่า db connected นะครับผม ถ้ามี error นะครับ ก็ให้แสดง error ออกมาทางคอนโซลนะครับผม Server is running เห็นไหมฮะ server is running on port 50 ก็คือคำสั่งนี้ server เรา start แล้วนะครับ พอ server start แล้วก็ db connected connect database สำเร็จ โอเคนะครับ แต่ สำหรับการ connect database เดี๋ยวเอาไว้เท่านี้ก่อนแล้วกันนะครับ เดี๋ยวการ create model เนี่ยเอาไว้คลิปถัดไปนะครับผมไม่ยากไม่ยากนะครับ เดี๋ยวผมพา create model นะครับ โอเคนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับ ผมก็ไม่ได้สอนนะครับ ผมมาแบ่งปันความรู้นะครับ ผมมาแชร์ประสบการณ์กันนะครับ ถ้ามีประโยชน์นะครับผมก็ฝากกดติดตามนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะครับ ผมขอบคุณครับ